สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าหรือ FC ใหม่ของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะครับ เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ มาหมายเดิมครับทุกคนหมายหมานของเรา พิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญชลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มากัน3คนครับ มีบ่าวไทยมีสาวเปียแล้วก็มีแม่ใหญ่คิมครับ ผู้ร่วมอุดมการณ์มี3คนครับ วันนี้แม่ใหญ่ก็จะพามาล้อหาเป็นเห็ดปวกขาวเห็ดปวกโพนเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ ทุกคนไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะไปตามหาเห็ดผึ้งเหมือนเดิมครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ เอาแล้วครับทุกคน หมูแรกแหกหมาน เห็ดปวก มาครับทุกคน
สวยงามมากเลยค่ะคนนี้
ตามล่าหาเห็ดปวกครับวันนี้
หมามันเคยค่ะ
ดอกสวยอยู่เนาะสาวเปีย
สวยอยู่ค่ะ
แต่ถ้าเรามาตั้งแต่ตอนดึกเราจะได้ดอกตูมหรือเปล่า น้องน่าจะบานตั้งแต่กลางคืนเนาะ
ก็ น่าจะบานตั้งแต่กลางคืนแล้วค่ะ แต่ว่าบานแข็งนะคะโอ้ขายาวมากเลยบ่าวไทย
ยังไม่คิดว่าจะได้เจอนะครับทุกคน
ฮะ มา
แม่บอกมาเหรอ เจออีกแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่ง แม่ใหญ่เจออีกแล้วครับทุกคนวันนี้มา3คนครับ
วันนี้แม่ใหญ่อ้อม
วันนี้แม่ใหญ่อ้อมไม่ได้มา
ติดธุระเนาะ
วันนี้มากับแม่ใหญ่คิมแล้วก็สาวเปียแล้วก็บ่าวไทยครับ
วันนี้แม่ใหญ่อ้อมติดธุระค่ะ ไปธุระบ่าวไทยขอตะกร้าให้สาวเปียหน่อย
แม่ใหญ่เจออีกแล้วใช่ไหม เอา มาครับทุกคน เก็บกันยาวๆ
โอ้ยมดเยอะมากเลย
หมดเยอะครับทุกคน โอ้ยระวังขาสาวเปีย เอาขาขึ้นมาให้หมด ขาตัวอร่อย ขาเห็ดปวกอร่อยมากเนาะ
ขา หวานค่ะ
เหมือนขาเห็ดละโงกเลยครับมดเยอะมากครับทุกคน <coughs> มดคันครับ
มดอันนี้เอาไว้เนาะเขาแก่ค่ะเนี่ย
ดอกเละก็ไม่เอาเนาะเอาแต่ดอกแข็งครับ
ดอกไหนที่เอาแล้วมันผุก็จะไม่เอาเนาะ
เมื่อวานมีคอมเมนต์เนาะว่าอะไรนะเก็บสโลว์มากเก็บเร็วๆหน่อย เก็บเร็วไม่ได้นะครับทุกคนเห็ดปวก รีบเก็บไม่ได้ครับต้องค่อยๆเก็บ น้องจะขาหัก หนึ่งเลยจะขาหักแล้วก็สองจะไม่สวยครับ สามเลยก็จะเอาขาไม่หมดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ค่อยๆเก็บครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบเก็บ
อันนี้ก็จะโอ้ยบ่าวไทยอันนี้แก่ โดนปลวกกินค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยมาเลือกเอาครับทุกคน ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมก่อน ดอกไหนได้ไม่ได้เดี๋ยวสาวเปียจะเลือกอีกทีครับ
ดอกน้องแข็งอยู่นะคะแต่ว่ามดกินเนาะ
ทั้งหมดทั้งปวกเนาะ
ค่ะ
มาครับทุกคน ตรงนี้จะสวยอยู่หรอกสาวเปีย ใช่ไหม นี่ครับพุ่มนี้จะสวยอยู่ครับทุกคน ดอกน้องแข็งนะครับบานแข็ง มดเยอะมากครับ รอสาวเปียแป๊บหนึ่ง วันนี้เราจะเจอดอกตูมหรือเปล่าสาวเปีย
เจอค่ะ เจอเหมือนเดิม
โอ้ยหมดเยอะมากครับ คันไปหมดแล้วครับ
มดกัดค่ะ โอ้
หมดเยอะมากครับ
ออกตรงมดคัน
แม่ใหญ่เดินหาให้เห็ดอีกครับ โอ้ทำไมเห็ดปวกชอบ ออกตรงมดคันเนาะหรือว่ามดคันชอบมาอยู่ตรงเห็ดปวก
มดชอบมากินน้องค่ะ
อย่าว่าอร่อยเนาะ
แล้วมดก็จะมาขึ้นกินแบบ
เรายังชอบเห็ดปวกอร่อยครับหวาน
หอมด้วยนะคะเห็ดปวก
ดอกแข็งนะครับทุกคน ดอกน้องแข็ง
แต่ว่ามีมดเฉยๆเนาะ
ตรงเมื่อกี้ก็ที่ว่าเอาดอกเอาไม่ได้ก็ปวกกินเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ทั้งปวกทั้งมดครับ วันนี้จะปังหรือเปล่ามารอรับ ชมกันครับทุกคน โอ้จะตูหมดเนาะสาวเปีย
ค่ะถ้าตูมหมดนะ สุดยอดเลย
แต่ตรงนี้ขายาวเนาะไม่เหมือนตรงเมื่อวานที่เราเก็บเนาะเมื่อวานที่ตรงที่เราเก็บขายาวอยู่ครับแต่ว่าขาใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ขาใหญ่ค่ะตรงนั้น
เมื่อวานที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บเกือบโลเนาะ
ค่ะ โอ้ย
เนี่ยสาวเปียนี่ใจอึดใจเดียว
หมดกัด
เป็นกำลังใจให้สาวเปียที่โดนมดกัดด้วยครับทุกคน เร็วๆสาวเปีย
โอ้ยขา
ขายาวมากครับทุกคน สาวเปียจิ้มมันเลย
โดนกัดอยู่ในที่เก็บเห็ดยังพอทนเนาะ มากัดอยู่ในตะกร้าอีก <laughs> ในตะกร้าก็เยอะมากเลยค่ะ
แม่ใหญ่เฝ้าเห็ดให้อยู่ครับแม่ใหญ่เจอใหม่ละ แม่ใหญ่มดกัด
มดเยอะค่ะ
มดเยอะมากครับมดคัน อู้บ่าวไทยคันไปหมดแล้วครับ นี่สาวเปียรีบเก็บสุดๆแล้วนะครับ
โอ้ย
โอ้ยมดเยอะมากโอ้ยสาวเปียเอาเลยเอาเลย เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
โอ้ย มาครับเอาตะกร้ามาสาวเปีย
มดเยอะ
ดูครับทุกคน เต็มตะกร้าครึ่งตะกร้าแล้วครับหมู่เดียว เดี๋ยวมารอลุ้นต่อครับทุกคน ทุกคนครับ
ตรงยายเจอค่ะสวยอยู่เนาะ
ตรงที่แม่ใหญ่เจอครับที่แม่ใหญ่เรียกให้มาเก็บ อีกหมู่หนึ่งครับใกล้ๆกันเลยเนาะ
ใกล้ๆกับที่สาวเปียเจอเลยค่ะ เดินลงมาอีกนิดนึง
แม่ใหญ่เจอแล้วแม่ใหญ่ก็เดินไปหาต่อครับนั่ง ยืนเฝ้าห่มเห็ดให้แล้วก็พอบ่าวไทยกับสาวเปียเก็บเมื่อกี้เสร็จก็เดินไปหาต่อ ตรงนี้มดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
มดไม่เยอะค่ะ
แต่มีเหมือนกันครับแต่เมื่อกี้มดเยอะมากครับทุกคน อ๋อดูขา เดี๋ยวให้สาวเปียเก็บดอกใหญ่ให้ดูครับ สาวเปียเก็บดอกใหญ่มาเอาขาให้หมดห้ามไม่เหลือ เอาขึ้นมาให้ทุกคนดูหน่อย ดูครับบาด
ป๊าดยาวมากเลย ดอกเดียว ขวางตะกร้า เดินจนว่านอกทีแรกคิดว่าจะไม่มีนึกว่าหมดไปแล้วค่ะ
อุ้ยเมื่อวานแล้วจะพอดีต้องสาวเปีย
ค่ะเมื่อวานก็เราจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าน้อง
น่าจะขึ้นตอนดึกเนาะ
จะเป็นตูมค่ะเพราะว่าดอกน้องยังแข็งอยู่น้องไม่ได้แก่จนแบบว่า
หลังแบบนี้เขาไม่เรียกว่าหลังแดงใช่ไหมสาวเปีย
ไม่ค่ะ หลังแดงจะเป็นแดงๆเลยค่ะแต่แก่จนแบบปีกหักดอกหัก
หลังแดงนี่เขาเรียกว่าแก่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ดอกเท่าดอกแก่แล้วครับ
อันนี้ยังแข็งดีค่ะ ยังแข็งยังสวย
สวยมากครับ น้องน่ากำลังบานตอนช่วง เช้ามืดเนาะประมาณตี 3ตี 4เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาตอนดึกมาส่องก็ไม่เห็นครับถ้าน้องเป็นจุ่มๆถ้าไม่มีบานให้เราเห็นเนาะ
ใช่ค่ะถ้า ไม่มีบานก็มองลำบากค่ะ
มองไม่เห็นครับขนาดดอกจุ่มๆขนาดดอกบานๆบางทีมาส่องก็ไม่เห็นนะครับ เดินผ่านแล้วผ่านอีก
โหดอกยังแข็งอยู่เลยบ่าวไทย
จะดอกสวยๆเลยครับทุกคน
นี่ต้นนั้นสวย
ตรงนี้ทุกคน
ยาวใส่ตะกร้าก่อนค่ะ
ตรงนี้สวยอยู่เนาะ แต่จริงๆแล้วก็สวยหมดแล้วครับ
เพราะว่า
แค่ว่าน้องบานแข็งครับ
บานยังสวยค่ะบานยังแข็ง
อันนี้กำลังง้าๆเนาะ
ค่ะ โอ้ย
โอ้ยขาหาย
ติดรากไม้
เอาขาไม่หมด
ติดรากไม้ค่ะ โอ้ยดอกนี้โดนแมลงกินขาบ่าวไทย
ทุกคนครับ
เต็มตะกร้า
สองพุ่มเต็มตะกร้าครับสองหมู่ สวยๆเลยครับ ผึ้งไข่สองดอกครับ ผึ้งขาลายครับ มาล้อหาเห็ดผึ้งเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ผึ้งไข่ครับ ดอกเล็กครับ ผึ้งเลือดครับ เห็ดแดงดอกหนึ่งครับผมให้สาวเปียเก็บ โอ้ยดอกดำมากครับ สวยมากเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
โอ้ยมีแต่ดอกขาใหญ่ๆครับ เห็ดผึ้งไข่เราเห็นเป็นดอกเล็กๆแบบนี้เยอะเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แบบเป็นจีน้อยๆ นี่ครับมีดอกเล็กๆแบบนี้เยอะมากเลยสาวเปียปกไว้ กำลังออกเนาะเห็ดผึ้ง
ค่ะ
นี่ครับเล็กๆเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ ดอกสวยมากครับ ผึ้งขาลายครับ ผึ้งไข่2ดอกครับ เมื่อกี้บ่าวไทยเหยียบไปดอกหนึ่งเสียดายมาก โอ้ยมีดอกเล็กด้วย
เหลือไว้
ดอกแบบนี้เยอะเนาะสาวเปียเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็จะเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วละครับ
ค่ะ
มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียกันครับทุกคน หมานอยู่ครับ เห็ดเริ่มหมดแล้วครับทุกคน เห็ดห่างครับ ตะกร้านี้จะมีแต่เห็ดปวกเลยครับเป็นเห็ดปวกขาวครับทุกคนเห็ดปวกโพน ได้2โพนเนี่ยแหละครับ2หมู่ทุกคนหมานอยู่ครับเห็ดปวกเต็มตะกร้าครับ เห็ดผึ้งนี้ก็จะได้เป็นเห็ดผึ้งไข่นะครับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับก็ได้เห็ดผึ้งดำดอก2ดอกเนี่ยแหละครับ เห็ดผึ้งก็น่าจะได้ประมาณ โลอยู่แล้วครับทุกคนหมานอยู่ครับ มีแต่ดอกสวยๆครับเห็ดปวกโอ้ยเสียดายมากครับทุกคนเก็บไม่ได้เยอะมาก มดกินครับแล้วก็ปวกเจาะน้องครับ เอาไม่ได้ตั้งเยอะครับผมเสียดายมาก ก็ตะกร้าหนึ่งเห็ดปวกตะกร้าหนึ่งเห็ดผึ้งครับ รอลุ้นอีกสัก 2-3 วัน 3-4 วันเนี่ยครับทุกคนถ้าเกิดฝนไม่ตกเมื่อวานฝนก็ตกลงมาครับตอนเย็นแต่ว่าตอนเช้ายังไม่ตกครับตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากครับไม่รู้ว่าจะยังไงเห็ดต้องรอลุ้นด้วยกันนะครับทุกคน ก็ติดตามบ่าวไทยกับสาวเปียไว้ครับก็จะคอยบอกตลอดครับว่ามาเห็ดที่ไหนแล้วก็ช่วงนี้เห็ดอะไรออก เห็ดผึ้งก็ห่างครับวันนี้ เดินหาจนเมื่อยครับผม คนมาหาเห็ดก็ไม่ค่อยได้กันครับวันนี้ พวกคนมาหาขายเห็ดประจำวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาหาเห็ดกันวันที่14นะครับเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565นะครับพิกัดเดิมครับทุกคนป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมด้วยนะครับ บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ